ก่อนจะเข้ารับชม รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตคอนเทนต์ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ
นี่มาอ้ว
ครับวันนี้ จะมีคอลีดมารีวิวนะครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่ บุรี นะครับ นะครับ นี่จะเป็นตัวเก่า
ไม่ใช่ตัวเก่าบอกว่าเป็นตัวใหม่เป็นงาน CNC จากงานเชื่อม
เอ อเป็นตัวใหม่นี่แหละ แต่เป็นรูปโฉมเก่าแป๊บ ทำไม ทำไม
อะไร
นี่ครับวันนี้จะมารีวิวคอลีดไอ้สองตัวนะครับ เป็นงาน CNC ทั้งคู่นะ คอลีด เค แอล เอ็กซ์ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบห้า ดีแท็กเกอร์นะครับ ใส่กันได้ครับ เป็นงาน CNC ทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวแกะให้ชม นะ องศาเดียวกันนะครับ คอลีด งาน CNC นะครับ แต่ body ไม่เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดจากทางสำนัก จะเป็นทรงสูตรนะครับ เค เอ็กซ์ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ นะครับ ใส่เข้าไปใน body ของเดิม จับใส่ นี่นะครับ สวยเนียนหล่อๆครับ ทรงสูตรครับ รูปร่างจะ body จะสวยงามนะครับ กับไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกัน เป็นงาน CNC หลบรูน็อตอะไรให้เรียบร้อยแล้วครับ ทางเข้าสามสองมิล นะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ มี O-ring ให้ทั้งสองตัว แต่งานตัวนี้ก็เป็นงานตัวใหม่เช่นกัน เป็นงานขึ้นรูป CNC ไร้รอยเชื่อม ขึ้นใหม่ เข้ารูปแน่นอน แต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่อีกหนึ่งทางเลือกทรงสูตร จากทางสำนักขึ้นใหม่นะครับ เป็นอลูมิเนียมก้อน CNC กัดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะไปใส่ในรถให้ดูให้ชม นะครับอันนี้จะเป็นการติดตั้งคอลีด รูปแบบใหม่ body ใหม่ที่ทำการแก้ไของศามาเรียบร้อยแล้วเป็นทรงของรถสูตรเลยนะครับจะติดตั้งเข้าไปในเสื้อฝาของหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เค เอ็กซ์หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ
เค แอล เอ็กซ์
เนี่ยเป็นแก้ไขมาโดยมุมเอียงมุมองศาอะไรจะติดตั้งง่าย ใส่คาบูอะไรเวลาทำการ service ล้างคาบูอะไรจะง่ายครับไม่เบียดไม่อะไรแน่นอนครับ นะครับมาดูการวิธีการใส่นะครับหนึ่งเขาจะทำ O-ring มาให้ไม่ต้องทากาวอะไรสักอย่างนะครับ ใส่ O-ring เข้าไปครับเรียบร้อยครับ ใส่น็อตครับ เข้าไปนะครับนะครับวิธีการติดตั้งครับง่ายๆครับ
จ้ะ จับเสียบ
ตัดเสียบครับ
ขันน็อต แจ๋ว จับสุดๆ
คอลีดนะถ้ามันได้องศาของมันนะใส่เข้าไปในรถนะมันจะ service ง่ายอย่างเช่นถอดคาบูออกมาล้างมา service แล้วรถตกน้ำจมน้ำนะครับหรือว่าถึงเวลา service ที่ต้องล้างคาบูนะครับดูนะครับ นะครับใส่ท่อยางเข้าไปนะครับ ใส่ท่อยางเข้าไปนะครับใส่เข้าไปตรงๆเลยไม่ต้องบิดบิดอะไรไม่ได้เลย ถ้าอย่างเช่นตัวเก่าเนี่ยมันยังต้องเอียงอะไรได้อยู่เข้าลึกเข้าตื้นนี่คือสุดคือสุด ใส่เข้าไปปุ๊บคาบูใส่เข้าไปครับง่ายๆไหมครับง่ายไหม ใส่คาบูเข้าไปครับง่ายๆเลย ข้อกรองถ้าใช้ของทางสำนักนะครับตรงแน่นอน นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับคาบูก็ตรงนะครับเนี่ยเรียบร้อยเห็นไหม อย่าขันน็อตอย่างเดียว นะครับง่ายๆเลยนะครับคาบูก็ตรงครับไม่ติดนะ ขันน็อตเข้าไปเลยเข็มขัดรัดเข้าไป ขัดรัดเข้าไป ง่ายๆครับไม่เบียดไม่เสียดไม่ติดตัวไหนแน่นอนครับ นี่เป็นโครงของร้อยสี่สิบนะครับร้อยห้าสิบยิ่งกว้างกว่านี้อีกใส่ยิ่งง่ายกว่านี้ครับบอกเลย เดี๋ยว ครับ นะตอนนี้นะครับมาดูในการถอด service นะครับหลังจากติดตั้งเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การถอด service นะครับถอดข้างหลังก่อนนะครับ ถอดเข็มขัดข้างหลังก่อนครับ ถอดเข็มขัดข้างหลังอะไรเสร็จเรียบร้อยครับดึงคอยางสีฟ้าออกมาครับ ถอดตัวนี้นะครับ คลายตัวนี้นะครับตัวเดียวนะครับตัวหน้าไม่ต้องคลายครับคลายตัวหน้าเนี่ย ถอดออกมา ง่ายๆครับ ง่ายๆครับพอดีดีองศาดี จบงานครับ ทรงสูตรครับ body สวยงามครับ ตอนนี้ก็เป็นงานใหม่เช่นกันครับตอนนี้ก็องศาเดียวกันแต่คนละ body ครับ เป็นงาน CNC ครับ ขึ้นรูปองศาเดียวกันครับแล้วแต่ชอบครับ ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้น ครับใช้ดีบอกต่อครับ
จัดไป